สงสัยต้องเล่นกับฝนแล้วครับ ตามแต้มแมตช์แรกของทีมในฤดูกาลนี้รู้สึกยังไงครับ
อาทิตย์นี้นะครับขอยก ทุกอย่างนะครับสตาฟโค้ชหมอนี่นีนะครับประธานสโมสรแล้วก็ทีมงานของปัตตานี FC ทุกคนนะครับ มันไม่มีคำพูดใดๆนะครับนอกเหนือจากคำว่า ใจของเด็กปัตตานี FC กว่าที่เขาจะทำได้มาถึงปัจจุบันเนี้ย
ครับ
หัวใจอย่างเดียวครับตอนนี้
ครับผม
หัวใจครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณทุกอย่างนะครับขอบคุณทีมงานขอบคุณน้องๆขอบคุณสตาฟทีมงานนะครับต่อไปนี้ปัตตานีต้องเดินหน้าต่อไปครับ
พูดถึงเกมหน้านะครับ3แมตช์ในอาทิตย์เดียว
ก็เหมือนอาทิตย์นี้นะครับเราพยายามพักตัวผู้เล่นนะครับแล้วพยายามทำร่างกายให้ดีที่สุดพร้อมที่ไปเล่นแมตช์ต่อไปก็เหมือนกับแบบที่เราต้องเจอยาลอนะครับเรารู้หมดแล้วกระบวนการการที่จะเล่นกับยาลอแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เราต้องรักษาสภาพร่างกายของน้องๆทุกคนนะครับที่จะเป็นเสวตตัวจริงเพราะตอนนี้นักเตะเราก็ มีอาการบาดเจ็บเยอะนะครับเราต้องดูแลรักษาต่อไปครับ
ครับผม